Yes, I did it all for love.
สวัสดีครับผม STC เนยวันนี้ผมจะมา เจอกับช่องหนึ่งยูทูบเบอร์นะครับว่าวอีสานนะครับ ใครที่ เคยชมนะครับช่องเฟซ YouTube นะครับ ก็คือสันติโนหนึ่งนั่นเองปิ้ว เอฟเฟกต์ใส่เองด้วยเป็นไง วันนี้เราจะมาเจอกับสันติโนหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube ที่ชอบว่าวอีสานนะครับว่าวอีสานก็คือพูดอีสานนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เรารอจับคู่นะติดแล้วครับ เจอกับสันติโนหนึ่งครับ นี่ครับ ชื่อ SSSS นะครับ เราก็มาแผนเดิมนะ 4312 นะนิโคลามานาสันติโนหนึ่งก็บอกว่าให้จัดเต็มเลยนะ เอาใส่เต็มที่นะ อันนี้เกมที่2นะครับ เกมแรก ผมแข่งที่ช่องกับ สันติโนหนึ่งไปนะครับ ก็ชนะไปนะครับ สันติโนหนึ่งก็มา 4312 นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นโค้ชอะไรนะ แล้วเขาก็มากับตัวรักเขานะกองหน้าเดลเปโลนะครับ สันติโนหนึ่งเขาชอบมากนะครับ ไปครับ เกมที่2ครับมาชมกันว่า สกอร์จะเป็นยังไงครับ มาเตะในบ้านของเราบ้าง สถุนคลับนะครับสถุนนะ สเตเดียมชื่อสถุนด้วย มาเกมเริ่ม ลุงลุยไม่ได้แก้เขี่ย มาดีกาก้า เอ็มบัปเป้ รอพลิกแล้วแทงให้เบคแฮมหูจะแต่หลบแต่ยิงไม่ได้ครับ เวลา ต่อเลนมาที่เมสซี่ เดลเปโลพลิกแล้วเดลเปโลของสันติ เวลาครับ เบคแฮมโต้ครับมาไกลครับ เบคแฮมแทงให้เอ็มบัปเป้หลุดแล้วลูกนี้หลุดแล้วหยอดมาโอ้โห ฉลับไปนิดเดียวครับแหม โดนเส้นผมนะบอลมันเปลี่ยนทางติ๊กเดียวนะโดนไม่เต็มหัวนะ ทีโบกุตัวของสันติครับจะเปิดขึ้นมา โยนยาวมาแล้วครับโยนมาไว้ข้างหน้าแล้ว เอาโขกได้เมสซี่ เดี๋ยวเปโลพลิกโอ้โหพลิกไม่ได้ครับ ไปแค่ ไปที่ลุงลูมิเนเก้มาที่เวลาแทงให้เอ็มบัปเป้หลุดอีกแล้วครับลูกนี้ยังไงครับหลุดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับ นำไปแล้วจากคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ หมายเลข7ครับอยู่แมนยูนะไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมาแมนยูหรือเปล่านะครับ จังหวะแทงมาครับเอ็มบัปเป้หลุดเดี่ยวครับแล้วแตะเข้าในหน่อยแล้ว ปั่นให้ข้ามมือประตูนะครับเสียบเสาสองไปนะครับ นำแล้วครับ1-0ครับ สันติเคลียร์ สันติจะเอาคืนแน่นอนครับ มาได้เจรัด มาดีเดวี่ เมสซี่ อิเนต้าเอา อาโนยังได้ครับเวียร่า มาดีเจราดฝั่งซ้าย เดวี่ของเข้าซ้ายแล้วคอตรงโค้งโอ้โหโค้งไม่ได้ครับ กาก้าเก็บได้ครับบายครับโตครับ เอ็มบัปเป้มาดีลุงลูมิเนเก้รอแล้วพลิกหลบแล้วครับมา แทงให้เบคแฮมโอ้โหแรงไปครับสันติดักไว้ได้นะครับ สันติจะโต้ครับเจราดมา ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ ไม่รีบนะค่อยๆต่อบอลขึ้นมาครับแทงมาให้เดเปโลพลิกโอ้โหช้าไปหน่อยครับ เอายังสไลด์ได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับของนอยเออร์ จังหวะจะโต้ครับไปครับกาก้ามาที่เอ็มบัปเป้ กุลิต กาก้า แทงมาให้ ลุงลุมดีดให้กาก้ายิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ โอ้โหแลกกันเลยครับ แหมเมื่อกี้จังหวะเกือบเสียประตูนะครับแล้วก็เกือบได้ประตูเหมือนกันนะแลกกันมันเลยครับ เออร์วินมาดีกุลิต รอ ให้เอ็มบัปเป้ดีดมาแทงมาลุมๆแล้วเรียบร้อยครับ2-0ครับไม่ออฟไซด์นะครับ หลุดกับดักล้ำหน้ามาลุงลูมิเนเก้นะครับ กุลิตล้อครับแล้วก็ จิ้มให้เอ็มบัปเป้แล้วแทงมาครับโอ้โหกองหลังเช็คไลน์ไม่ดีครับน่าจะมีตัวทางด้านซ้ายของโซนเดวี่ยืนห้อยอยู่นะครับ นี่ครับคิมเปเป้จะเช็คออฟไซด์นะครับแต่ เดวี่ฝั่งซ้ายน่าจะยืนห้อยอยู่ครับเลยไม่ออฟไซด์นะครับ ลุงลูมิเนเก้ก็จิ้มไปครับนำแล้ว2-0นะครับ วีล่าครับ อินเนสตา มาที่เจลาด เดวี่ เจลาด เอาจ่ายติดครับเอากาก้าครับโตครับหมายครับเอ็มบัปเป้ ดีดให้ลุงลุมลุงลุมลุงลุมแล้วแทงเอ็มบัปเป้หลุดอีกแล้วลูกนี้หลุดเดียวแล้วยิงลูกนี้โอ้โหรีบยิงไปหน่อยครับ แหม กากดเต็มข้อเลยครับ โอ้โหหลุดเดี่ยวครับเอ็มบัปเป้ แหมยิงไปรีบยิงไปหน่อยครับถ้าเลี้ยงเข้าไปอาจจะมีโอกาสได้ หลุดเดี่ยว 1-1 กับประตูนะครับ ไปแค่โค้งๆมาครับลูกนี้โค้งโค้งโอ้โหเกือบเสียบเสาครับตัวยังยืนปิดมุมดีครับ อาโนมาที่กิมเบเป้ เจลาด มาที่เดวี่ เจลาดทำชิ่งกับเดวี่ครับค่อยๆต่อไปครับนี่ครับสันติครับสไตล์ต่อบอลเรื่อยๆครับดูนะครับโหสวยจัดครับลูกนี้โอ้โหแทงไปแหม ยังติดมาดีนี่ครับ เอาเดวี่ได้แล้วเดวี่มาที่เจลาด ดีดไปเดเปโลเดเปโลโอ้โหปั่นยังติดครับ เคลียร์ไปครับเดวี่แล้วจบครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้าน STC NOEY ครับนำสันติโน1ครับ2-0นะครับ โอกาสจบสกอร์ก็ สันติโน1ของบอลมากกว่านะแต่ผมมีโอกาสจบสกอร์มากกว่าครับเป็น2ประตูนะสันติโน1ยังจบสกอร์ไม่ได้นะครับ มาดูครึ่งหลังนะครับ ต่อเลยครับ วิล่า มาที่อินเนต้า เนี่ยสไตล์ต่อบอลสันติครับเนี่ยเรื่อยๆครับ สไตล์การต่อบอลเขาเรื่อยๆครับ แล้วปั่นลูกนี้โอ้โหติดเซฟ โอ้ยสามไม่ทันนะเมสซี่ สไตล์การต่อบอลของสันติเป็นสไตล์การแบบต่อบอลเรื่อยๆไม่รีบครับ ไปทางซ้ายครับ เดวี่ไปครับพื้นที่โอ้โหกระชากไปครับเดวี่คอนโค้งมาโอ้โหเลยไปครับ เอาเดวี่พักอกไม่ออกครับเคลียร์มาเอา อาโนเก็บได้ครับสันติ ย้ายมาทางซ้ายแล้ว เวล่า เมสซี่ มาที่เดเปโลจ่ายแล้วโอ้โหยังโดนมันนี้นี่ดักอยู่ครับ นี่ครับโต้โอ้โหรีบไปหน่อยครับ ออฟไซด์ไปนะเอ็มบัปเป้นะยืน ไม่ได้เช็คออฟไซด์นะครับ สไตล์การต่อบอลสันตินี่แบบเรื่อยๆคล้ายๆแบบพวกแบบสไตล์ลิเวอร์พูลไม่รีบครับค่อยๆต่อบอลไป เนี่ยไอ้มาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อย 2-1 โอ้โหไม่ทันขาดคำครับโดนไปแล้ว ตีตื้อมาแล้วสันติโนหนึ่ง เลียวเนลเมสซี่ครับโอ้โหซัดเท้าขวาถอดรองเท้าดีใจไม่แน่ใจว่าจะโดนใบเหลืองหรือเปล่านะครับ ดีใจอิเนสต้านะโอ้โหตำนานทั้งนั้น เนี่ยครับค่อยๆต่อบอลไปนะเนี่ยเห็นช่องก็จ่ายมาเมสซี่โอ้โหซัดขวาสวยจัดครับ เวลาให้มาที่อิเนสตาแล้วก็ จ่ายมาเมสซี่โอ้โหยืนระหว่างช่องคนเดียวโล่งๆครับโอ้โหแล้วซัดขวานี่โคตรคมเลยครับ สรุปถนัดเท้าไหนกันแน่ครับเมสซี่ 2-1แล้วโอ้โหตีตื้นมาแล้วสันติครับนาทีที่60นะครับเลโอเนลเมสซี่ มาครับจะเอาคืนครับ ทีเด็ดลูกเขี่ยไหมครับโอ้โหโดนตัดไปแล้ว ตอเรสมาที่เดลเปโรตอเรสมาที่เดลเปโรทำชิ่งโอ้โหเอาหลุดไปตอเรสแหมยังแตะยาวไปครับโดนเบียดเสียจังหวะไป เอ็มบัปเป้ครับหาจังหวะค่อยๆมาที่กาก้าครับ เอาทำชิ่งวันทูไปแล้วกาก้าหลุดเดียวแล้วหลุดเดียวแล้ว ล่าสุดเส้นแล้วหยอดโค้งจะจอดเรียบร้อย3-1ครับจากลุงลุมมิเนเก้นั่นเองนะครับ2 ประตูนะครับสำหรับเจ้าตัวในเกมนี้ครับเนี่ยครับแทงมาที่กาก้าครับ กาก้าสุดเส้นแล้วหยอดบอกเขาแล้วโขกจ่อๆไปครับโอ้โหเต็มเสียนครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเต็มเสียนเต็มเสียน เนี่ยครับหยอดไปแล้วเต็มเสียน เต็มเสียนเลยนะ เรียบร้อยครับ3-1ครับโอ้โห กลับมานำห่างเหมือนเดิมครับนาทีที่68ครับจากลุงลุมมิเนเก้ วีล่า ตัดได้ไหมไม่ได้นะ ลูเบนดิอาส สันติก็ตามสไตล์เหมือนเดิมครับค่อยๆต่อบอลไปจ่ายติดแล้วครับลูกนี้ ลุงลุมมิเนเก้ กาก้าโอ้โหเมื่อกี้จะวิ่งหัวดำดินแล้วหาจังหวะแทงโอ้โหโดนเสียบไปเอายังได้เปรียบอยู่ครับกรรมการปล่อยเล่นครับ โอ้โหเจ็บครับกาก้า ไม่มีใครเตะออกให้ครับไปครับ สันติโต้แล้วมาที่เดลเปโร สันติจะโต้ครับมาที่เจอราร์ดทางซ้ายโอ้โหแทง โดนดักได้ครับ หน่อยเอิบนาทีที่76เหลืออีกประมาณ10กว่านาทีครับ มาชมกันนะว่าสันติจะสามารถ comeback กลับมาได้ไหมครับ ตามชี้ครับ กุลิตไปที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้จ่ายเลี่ยนมากาก้าเข้าขวาแล้วปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับ4-1หนีห่างไป4-1ครับจากริคาโดกาก้านะครับ เพื่อนก็มากระโดดขี่หลังครับโอ้โหกาก้าบอกเมื่อกี้วิ่งหัวดำดินอยู่เลยมาขี่หลังหมดแรง กาก้าล็อกเข้าขวาแล้วปั่นนะ เป็นจังหวะ pass back มาของเอ็มบัปเป้นะครับ นี่ครับลากไปแล้วก็ดีด pass back มานะครับแล้วก็กาก้าจับแล้วค่อยเข้าขวาแล้วปั่นนะครับ อ้อม ทางด้านของน่าจะเป็นวิเอล่าครับเข้าไปครับ4-1ครับนาทีที่81อินเนสตามาที่ลุงลุมไม่ได้แก้ กาก้า เอ็มบัปเป้กุลิต หยอดมาลูกนี้ทันไหมทันแล้วจับแล้วโอ้โหโดนเสียจังหวะไปครับช้า อินเนสตา เฟอร์นันโดตอเรส มันดินี่ ดีดไปครับลุงลูมิเนเก้ดีดไปกาก้าย้ายมาทางซ้ายเลยครับ เอ็มบัปเป้โอ้โหแทงมาแล้วเอ็มบัปเป้พลิกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดกันเองลุงลมไปอยู่ตรงนั้นทำไม ไปทำอะไรตรงนั้นโอ้โห แหมจะหลบก็ไม่หลบ ลุงลุงบอกกูหลบแล้ว ลุงลุงบอกกูหลบแล้วจะหลบแล้วแต่หลบไม่ทันบอลมันแรง เดวี่ครับ ลูเบนเดียส มาดิเวียร่า อิเนสตาครับ ค่อยๆตอบบอลเหมือนเดิมนะสันติเล่นตามสไตล์เหมือนเดิมแทงโอ้โหลูกนี้โอ้โหออฟไซด์ครับ แหมนึกว่าจะได้ประตูตีตื้นมา 4-2 นะโอ้โหจังหวะโอ้โหตีเดียวล้ำเข่านะครับ เข่าเหลื่อมออกมานิดเดียวนะจังหวะจะออกตัวไปก่อนนะของเดลเปโรนะครับ แล้วก็น่าจะจบเกมแล้วเป็นอันว่า STC NOEY สามารถชนะสันติโน1ไป ด้วยสกอร์4-1ครับ โอกาสจบสกอร์ก็มี พอๆกันนะครับก็ เราโอกาสจบสกอร์6ครั้งนะครับเป็นประตู4ครั้งนะครับแล้วก็สันตินะโอกาสจบสกอร์4ครั้งนะแต่เป็นประตู1ครั้งครับ ก็เป็นทางด้านเรานะสามารถชนะไปนะครับ แต่สไตล์การเล่นสันติก็เป็นสไตล์ น่าดูนะเพราะว่าเป็นสไตล์ต่อบอลเรื่อยๆนะไม่รีบนะค่อยๆต่อบอลไปนะครับก็ใครสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง YouTube ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามสตรีมสดในเฟซนะสามารถสตรีมสด ไม่ใช่สามารถสตรีมสดทาง Facebook นะ 1 ทุ่มทุกวันนะครับลิงก์เดี๋ยวส่งให้ใต้คลิปนะครับ ฝากติดตามช่องสันติโนหนึ่งด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่มี คอนเทนต์แนะนำนะครับสามารถ เม้นมาบอกกันได้นะครับสำหรับผมครับ STC NOEY ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ